เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาวันนี้ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เสด็จลงพระวิหาร วัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม ประทานพระวโรกาสให้พระเทพวัชระเมธี อธิการบดี มหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัย นำคณะเจ้าภาพบรรพชาสามเณร ในโครงการบรรพชาศาสนทายาทปีที่สี่ เฝ้ารับประทานผ้าไตรและบาตรเพื่อเชิญไปประกอบพิธีบรรพชาถวายพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นการเพิ่มพูนศาสนทายาท และเปิดโอกาสทางการศึกษา ให้สามเณรได้เข้าศึกษาพระปริยัติธรรม แผนกสามัญ ณ โรงเรียนสาธิต มหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัย จังหวัดเลย โครงการบรรพชาศาสนทายาทได้จัดให้กุลบุตรเข้ารับการบรรพชาปีละ สามสิบถึงสี่สิบ คน เพื่อศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกสามัญในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ซึ่งสมเด็จพระสังฆราชทรงรับไว้ในพระอุปถัมภ์ ปีนี้กำหนดจัดพิธีบรรพชาในวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง พฤษภาคม ณ วัดตรีสวัสดิ์วนาราม อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย ทั้งนี้เพื่อเป็นจุดเริ่มต้นแห่งความเจริญงอกงามในพระธรรมของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งในภาวะแห่งความเป็นพุทธมามกะ และในภาวะแห่งความเป็นสามเณร ยังความสำเร็จในสุขประโยชน์อย่างยิ่ง เป็นปัจจัยเกื้อกูลให้ได้ความเจริญรุ่งเรืองทั้งทางโลกและทางธรรม